ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มาร์ตี้เตือนปืนต้องนิ่งโอกาสลุ้นแชมป์ยังมี กาเบรียล มาร์ติเนลลี่กองหน้าอาร์เซนอลกำชับเพื่อนร่วมทัพต้องพยายามนิ่งเข้าไว้ เพราะโอกาสลุ้นแชมป์ยังไม่ได้หายไปไหน ดาวเตะซัมบ้ามีปัญหาเรื่องความสม่ำเสมอในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีเขายิงประตูได้ในเกมเสมอเชลซีหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นลูกที่สามในฤดูกาลนี้ มาร์ติเนลลี่กล่าวว่าอาร์เตต้าคือคนสำคัญในการเจริญเติบโตของผมในวงการฟุตบอลตอนที่ผมย้ายมาอยู่กับสโมสรเมื่ออายุ สิบเก้า ปี เป็นตอนที่เข้ามาอยู่กับสโมสร ดังนั้นเราได้ผ่านกระบวนการร่วมกับทีมไม่ใช่แค่ผม แต่เป็นนักเตะทุกคน เขามีความสำคัญจริงๆในการช่วยพัฒนาเกมการเล่นของผม ตอนที่ผมอยู่ฝั่งซ้าย ผมคุ้นเคยกับการ control บอลด้วยเท้าขวา แต่เขาบอกว่าไม่นะ พยายาม control บอลด้วยเท้าซ้าย แล้วพยายามเปิดพื้นที่ให้ได้ นับตั้งแต่นั้นผมก็พยายามทำแบบนั้นทุกครั้ง มันเลยเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับผมแม้ฟอร์มของปืนใหญ่สะดุดหลายเกมที่ผ่านมาแต่มาร์ติเนลลี่ยังเชื่อว่าทีมยังมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่ เรามีทีมที่เก่งมากๆ เราเป็นอันดับสองถึงสองฤดูกาลติดต่อกัน เรารู้ถึงฝีเท้าของตัวเองดี เรารู้ว่าเราสามารถทำได้แต่เราแค่ต้องนิ่งเข้าไว้ เรารู้ว่าฤดูกาลยาวไกล แต่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เรารู้ว่าการเอาชนะทุกเกมเพื่อเป็นแชมป์คือเรื่องลำบาก แต่เราเชื่อมั่นในตัวเองและเราจะลงไปลุยเพื่อมัน ไว้สอบพักยาว สิบถึงสิบสอง สัปดาห์ เบนไวท์กองหลังอาร์เซนอลซอแวลพลาดลงสนามราว สิบถึงสิบสอง สัปดาห์ หลังเข้ารับการผ่าตัดในสัปดาห์นี้ ไวท์เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าซึ่งตามเล่นงานมาตลอด สิบแปด เดือนหลังสุด แต่เจ้าตัวกัดฟันลงสนามช่วยทีมและชะลอการรักษาจนสุดท้าย ได้เวลาเหมาะสมในการขึ้นเขียงผ่าตอนแรกคาดกันว่าไว้จะพักราว หก สัปดาห์ แต่ล่าสุดมีรายงานจากแหล่งข่าววงในว่าอดีตแข้งไบรตันจะต้องพักยาว สิบถึงสิบสอง สัปดาห์เลยทีเดียวปรากลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจะพลาดลงสนามช่วยอาร์เซนอลจนถึงปลายเดือนมกราคม หรือต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ซึ่งนับเป็นข่าวร้ายของมิเกล อาร์เตต้าอย่างแท้จริง เพราะฤดูกาลนี้เจอปัญหาบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักเล่นงานมาโดยตลอด อาร์เตต้าต้องลุ้นให้ริคาโด คาลาฟิออรี่และทาเคโร โทมิยาสุสองกองหลังของทีมฟิตกลับมาลงสนามอีกครั้งหลังเบรกทีมชาติที่อาร์เซนอลจะเล่นในบ้านรับมือกับทีมฟอร์มแรงอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ในพรีเมียร์ลีกก่อนไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อเล็กซานเดอร์ อีซักบททดสอบความทะเยอทะยานของอาร์เซนอล มีรายงานว่าอาร์เซนอลต้องการดึงตัวอเล็กซานเดอร์ อีซักดาวยิงตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกมาล่าตะข่ายเพื่อแก้ปัญหาสกอร์ฝืดเคือง ซึ่งดาวเตะรายนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเขามีคุณสมบัติของการเป็นกองหน้าชั้นยอด ด้วยความเร็วทักษะการจบสกอร์ที่แม่นยำและลูกเล่นที่หลากหลายทำให้กลายเป็นหนึ่งในสไตรเกอร์ที่น่าจับตามองที่สุดในขณะนี้อย่างไรก็ตามแม้ว่าเจ้าสาริกาดงจะผูกมัดอีซักไว้ด้วยสัญญายาวถึงปี สอง พันยี่สิบเจ็ด แต่สถานการณ์ล่าสุดกลับเปิดโอกาสให้เดอะกันเนอร์มีลุ้นซิลร่วมทัพเมื่อการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ระหว่างนักเตะและต้นสังกัดไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากข้อจำกัดด้านการเงินภายใต้กฎ Profit and Sustainability Rule หรือกฎแห่งผลกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกทั้งที่ก่อนหน้านี้สโมสรเพิ่งต่อสัญญากับบรูโน่ กิมาไรส์และแอนโทนี กอร์ดอนไปแล้ว นั่นจึงนำมาซึ่งความผิดหวังของอีซักและเชื่อว่าสถานการณ์นี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะในขณะที่เขากำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพการไม่ได้รับการต่อสัญญาใหม่อาจทำให้เจ้าตัวเปิดใจพร้อมพิจารณาข้อเสนอจากทีมอื่นโดยเฉพาะจากอาร์เซนอลที่พร้อมทุ่มทุนสร้างอย่างเต็มที่ ในมุมของไอ้ปืนโตการได้ดาวยิงสวีดิชมาร่วมทีมจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกอย่างแน่นอนด้วยสไตล์การเล่นที่ผสมผสานระหว่างความเร็วพลังและเทคนิคชั้นสูงจะทำให้สามารถเข้ากันได้ดีกับระบบการเล่นของมิเกล อาร์เตต้าและยังสามารถสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกับกาเบรียล เชซุสและไค ฮาแวร์ตซ์ในแดนหน้าได้อย่างลงตัวอย่างไรก็ตามการเจรจาคงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะนิวคาสเซิลยังคงมองว่าอีซักเป็นส่วนสำคัญในแผนการระยะยาวของทีมการที่จะปล่อยนักเตะคนสำคัญให้กับคู่แข่งในลีกเดียวกันจึงเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ แต่อย่างที่บอกด้วยสถานการณ์ทางการเงินที่กดดันเดอะแม็กพายอาจต้องพิจารณาข้อเสนอที่น่าสนใจหากอาร์เซนอลตัดสินใจยื่นเข้ามาจริงๆโดยเฉพาะถ้าเป็นตัวเลขที่สูงพอที่จะช่วยให้พวกเขาสามารถจัดการกับข้อจำกัดทางการเงินที่กำลังมีปัญหานี้ได้การให้ความสนใจในตัวของอเล็กซานเดอร์ อีซักจากอาร์เซนอลนั้นเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของสโมสรที่ต้องการก้าวขึ้นไปต่อกรกับคู่แข่งในระดับท็อปและการได้กองหน้าระดับท็อปเช่นนี้มาเสริมทัพยังจะช่วยเพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์ทั้งในประเทศและทั่วยุโรปด้วย แฟนบอลอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลคงต้องติดตามกันต่อไปว่าการเจรจานี้จะลงเอยอย่างไรเพราะนี่ไม่ใช่แค่การซื้อขายนักเตะธรรมดาแต่เป็นการลงทุนครั้งสำคัญที่จะกำหนดทิศทางและอนาคตของทั้งสองสโมสรเลยก็ว่าได้ ลือไว้พร้อมคัมแบ็กติดธงสิงโตเบนไวท์กองหลังอาร์เซนอลตกเป็นข่าวพร้อมสำหรับการกลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งเมื่อถึงเวลาที่โทมัสทูเคิลเข้ามาทำหน้าที่กุนซือ ไว้เป็นหนึ่งในนักเตะสำคัญของอาร์เซนอลกับการเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแต่เขาห่างหายจากการติดทีมชาติอังกฤษมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีลงเล่นให้อังกฤษหนสุดท้ายคือเกมลงสำรองพบไอริโคสในเดือนมีนาคมปีนั้นก่อนเขาจะถูกเรียกติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลโลกที่กาตาร์ตอนปลายปีเดียวกัน กระนั้นไว้ก็เก็บของออกจากแคมป์เก็บตัวทีมชาติระหว่างทัวร์นาเมนต์โดยให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเลยมีข่าวหนาหูว่าเขามีปัญหากับสตีฟฮอลแลนด์ผู้ช่วยโค้ชของเกเรตเซาเกต แล้วนับจากนั้นมาไว้ก็ไม่ขอกลับไปติดทีมชาติอีกและปฏิเสธที่จะมีชื่อเป็นส่วนหนึ่งของสิงโตคำรามชุดยูโรในซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามอาเดียนเดอร์แฮมผู้จัดรายการของ Talk Sport อ้างได้รับข่าววงในว่าไว้พร้อมที่จะกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งเมื่อถึงเกมทีมชาติในเดือนมีนาคมผมได้ยินจากแหล่งข่าวที่ดีมากๆว่าเบนไวท์ของอาร์เซนอลจะพร้อมเป็นตัวเลือกในเดือนมีนาคมนั่นจะเป็นหนแรกที่ทีมของทูเคิลลงสนามหนแรกเดอร์แฮมบอก ผมละรอดูว่าทูเคิลจะคิดในแบบว่าใช่จะเรียกเขามาติดทีมชาติทันที เขาเป็นนักเตะในท็อปโฟร์เขาเล่นให้อาร์เซนอลอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นเขาจะได้กลับมาติดทีมทันที หรือเขาจะคิดในอีกแบบว่าคนนี้เป็นคนที่ไม่แคร์ทีมชาติ แล้วเราก็จะไม่เรียกเขากลับมาติดทีม ทูเคิลอ้าแขนรับไว้คืนสารบบผู้ดี โทมัสทูเคิลว่าที่เฮดโค้ชใหม่ของทีมชาติอังกฤษพร้อมเปิดโอกาสให้เบนไวท์ กองหลังอเนกประสงค์ได้กลับมารับใช้มาตุภูมิอีกครั้ง โดยไม่แคร์ปัญหาที่เคยมีกับสตาฟของผู้จัดการทีมคนก่อน รายงานจากทอล์กสปอร์ตว่าไวท์เตะบอลเพราะมันคืองานที่ทำได้ดี ไม่ได้มาจากความหลงไหลอย่างบ้าคลั่ง ดังนั้นนอกเวลาไม่สนใจเกมลูกหนังเลย ทำให้ตอนไปสัมภาษณ์แสดงทัศนคติกับสตีฟฮอลแลนด์อดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติอังกฤษก่อนทัวร์นาเมนต์เวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง จึงกลายเป็นบทสนทนาที่นำสู่ความบาดหมางและไม่มีทางจูนกันติด ด้วยเหตุนี้ไว้จึงฝากต้นสังกัดแจ้งไปยังทีมสิงโตคำรามว่าไม่สะดวกใจถูกเรียกตัวติดธงจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสตาฟในอนาคตจากผู้จัดการทีมแกเรตเซาเกตอันหนึ่งยุครักษาการผู้จัดการทีมลีคัสลีย์ซึ่งใกล้ชิดกับสตาฟของเซาเกตทางดาวเตะปืนใหญ่ยังไม่ถูกพิจารณาแต่เมื่อเปลี่ยนสู่ยุคสมัยของทูเคิลโดยสมบูรณ์ต้นปี สองพันยี่สิบห้า ไว้จะกลับมาสู่ทางเลือกอีกครั้งภาพรวมผลงานฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ลงสนามไปทั้งสิ้น สิบสอง นัด ทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ ผีหงปืนไก่ยื่นขอค่าเสียหายหากเรือผิดกฎ เดอะไทม์สื่อผู้ดีเปิดเผยลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์พร้อมใจยื่นเรื่องขอให้แมนเชสเตอร์ซิตี้จ่ายค่าชดเชยในกรณีที่คดีกฎการเงินถูกตัดสินว่ามีความผิดรายงานวันพุธที่ผ่านมาระบุปีศาจแดงหงแดงปืนใหญ่และไก่เดือยทองยื่นคำร้องต่ออนุญาโตตุลาการเพื่อสงวนสิทธิ์เรียกค่าชดเชยจากเรือใบก่อนอายุความจะหมดลงในสัปดาห์ก่อนคดีความ หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อหาผิดกฎการเงินของแมนซิตี้ยังคงอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการอิสระซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอย่างน้อยถึงปีหน้า หากซิตี้ถูกพบว่าผิดจริงในข้อหาร้ายแรงสโมสรคู่แข่งอาจเรียกเงินชดเชยได้หลายล้านปอนด์จากความเสียหายที่ไม่ได้แชมป์ลีกหรือไม่ได้เข้าร่วมฟุตบอลยุโรปคณะกรรมการอิสระสามารถสั่งให้ซิตี้จ่ายค่าชดเชยได้แค่ข้อกฎหมายอายุความของอังกฤษทำให้ทั้งสี่ทีมกังวลว่าคำตัดสินอาจมาช้าเกินไปจึงยื่นเรื่องเอาไว้ก่อนเชลซีอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ไม่ยื่นเรื่องขอค่าชดเชยโดยพวกเขากำลังโดนพรีเมียร์ลีกสอบสวนเส้นทางการเงินที่ผิดปกติตั้งแต่ยุคโรมันอับราโมวิชกลุ่มเจ้าของปัจจุบันสิงห์บลูเป็นคนแจ้งเรื่องด้วยตัวเองและหากพบความผิดสโมสรคู่แข่งก็อาจเรียกค่าชดเชยแต่กรณีนี้ยังไม่ใกล้ถึงเส้นตายหมดอายุความซีซั่นที่แล้วเอเวอร์ตันโดนตัดแต้มข้อหาผิดกฎการเงินและคู่แข่งอย่างลีดยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้นอตติงแฮมฟอเรสต์เบิร์นลีย์เซาท์แฮมป์ตันยื่นเรียกค่าชดเชยแต่คดียังไม่ได้ข้อสรุปโดยมีบางคำร้องถูกถอนไปในภายหลัง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ